สวัสดีครับ เว็บไซต์คลองด่านคาร์ทอย ดอท คอม ครับผม วันนี้เราจะรีวิวรถ ATV รุ่นใหม่ล่าสุดตัว สองพันยี่สิบ เป็นนะครับ เป็น ATV โครงเหล็ก ล้อยางเติมลม คันเร่งมือบิดนะครับ คันใหญ่เลยนะครับ รับน้ำหนักได้ประมาณ หนึ่งร้อย โลนะครับผม อันนี้คือมียางในยางนอก พิเศษโช้คสี่ตัว นี่ โช้คสี่ตัวหน้าสอง โช้คจริงๆด้วยนะครับ หลังสองนะครับผม โครงเป็นเหล็ก ข้างหน้านี้ก็เป็นเหล็กโครงกันชนเป็นเหล็กนะครับ แล้วตรงนี้ที่นั่งซ้อน ถ้าเป็นเด็กเล็กๆอ่ะ นั่งได้สองคนสบายๆ แล้วมีตัวนี้นะครับผม อ่า เรามาดูระบบนะครับ รูชาร์จ แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ตัวนี้มอเตอร์สองตัวนะครับ เป็นมอเตอร์ สิบสอง โวลต์ ตัวใหญ่เลยสองตัว แล้วก็แบต สิบสอง โวลต์ เจ็ด แอมป์ หนึ่งลูก กุญแจสองดอก บิดปุ๊บ เครื่องก็จะติดนะครับผม อ่า มีไฟหน้ากระพริบพร้อมเสียง เดี๋ยวเราก็เปิด อ่า ไฟหน้าดวงใหญ่สองข้างเลยนะครับผม คันเร่งมือบิด อ่า นี่คันเร่งมือบิด บิดแล้วรถก็จะไปเหมือนจริงเลย สวิตช์เกียร์อยู่ตรงนี้นะครับผม เดินหน้าเกียร์ว่างถอยหลัง ตัวนี้เป็นแผงเสียงทั้งหมด และสามารถเล่น ยู เอส บี ได้ เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้ ตัวนี้เป็นลายกราฟิก สวยงาม มีทั้งหมดสามสี อันนี้จะเป็นลายโจ๊กเกอร์ สีออกเหลืองๆนะครับผม อ่า สีอย่างนี้นะครับผม แล้วก็จะมีสี สีแดง เอ่อ สไปเดอร์แมน และสีน้ำเงิน สไปเดอร์แมน นะครับ มีทั้งหมดสามสีนะครับ โอเค ลักษณะโดยรวมประมาณนี้ครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และเปิดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ